คนไหนที่เคยเข้ามาเที่ยวนะครับ เมืองไทยนี่ก็คือจะไปกลับบ้านไปนี่ก็จะไปบอก เพื่อนพี่น้องนะฮะว่าที่เมืองไทยสวยงามนะครับ วัฒนธรรม มีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ สวยงามไม่พอผู้คนก็ใจดี อาหารก็อร่อยนะครับ นักท่องเที่ยวที่เคยมาก็จะมาโปรโมทนะครับ ถึงกลับไปบ้านเขาพูด 10 วันก็ไม่จบนะฮะ เพราะว่าที่นี่เมืองไทย กลับไปก็ต้องชวนเพื่อนมาอีก รอบ 2 รอบ 3 แน่นอนนะครับผม เพราะว่า
ช่วงนี้แบงกอกซิตี้กำลังดังเนาะเห็นน้องกระแต โปรโมทประเทศไทยเนาะโอ้โห งามอีหลีทุกคนเพลงกับม่วนอีก แล้วครูออจะให้น้องอานนท์มา reaction ให้ชมคลิปประเทศไทย บอนกรุงเทพเนาะ แบงกอกทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ อานนท์
สบายดี สวัสดีครับ
โอ้โห นะทุกคนคลิปนี้ครูออจะพาน้องอานนท์เนาะ reaction คลิป ของพี่ตู่ คือที่เอาน้องอานนท์มา reaction คลิปนี้ก็คือ อยากให้น้องอานนท์ได้เห็นเนาะได้เห็นประเทศไทยเพราะว่าน้องอานนท์บอกว่าบ่เคยเห็นประเทศไทยจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็น อยู่ในโลกโซเชียลก็บ่เคยเห็น ย้อนหยังน้องอานนท์จึงบ่เคยเห็นประเทศไทยแม้แต่ในโลกโซเชียล ย้อนหยังนนท์ฮู้บ่ว่า เป็นหยังนนท์จึง บ่ได้เห็น หืม ย้อนหยัง นนท์จึงบ่เคยเห็นประเทศไทยจักเทื่อแม้แต่อยู่ในโทรทัศน์ก็บ่เคยเห็น แล้วก็บ่ฮู้ซ้ำว่าประเทศไทยติดกับประเทศลาว ฮู้บ่
ฮู้
ฮู้ตอนใด
ฮู้เขาเว้านะ
ฮู้เขาเว้า
โดย
ฮู้ดนแล
ดน
ดนตั้งแต่ มาอยู่โรงเรียนนี้หรือว่าฮู้ตั้งแต่อยู่บ้าน
ฮู้แต่ตั้งอยู่บ้าน
อ๋อฮู้ตั้งแต่อยู่บ้านว่าประเทศไทย
โดย
อ๋อแสดงว่าฮู้ว่าประเทศไทยมีอยู่ใน นี่เนาะแบบ คือน้องอานนท์ว่าฮู้จักเพื่อนเล่าให้ฟังว่า ประเทศไทยประเทศไทย แต่บ่ฮู้ว่าแม่นหยังบ่ฮู้ว่าประเทศไทย เป็นแนวใด แล้วก็บ่เคยเห็น ในโทรทัศน์ ย้อนหยังบ่เห็นในโทรทัศน์ ก็ว่าย้อนว่าน้องอานนท์บ่มีโทรทัศน์ และน้องนนท์ จะเห็นได้แนวใด แล้วโทรศัพท์ก็บ่มีแล้วจะเห็นได้อยู่ไสแม่นน่ะ โลกโซเชียลสมัยนี้นะส่วนหลายเขาจะเบิ่งกันอยู่โทรศัพท์นี่คืออันนี้เนาะ อันนี้ครูออ อัปโหลด แล้วก็พาน้องอานนท์ เบิ่งเนาะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์หลายๆเด้อทุกคนเนาะเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออได้เด้อเนาะ สามารถตำหนิติชมครูออแล้วก็น้องๆได้เนาะนี่ครูออจะ พาน้องอานนท์รีแอคชั่นคลิปของก่อนอื่นครูออก็ต้องขออนุญาตเนาะขออนุญาตพี่ตู่เด้อเนาะ ตามภาษาบ่าวตู่เนาะทุกคนครูออให้เครดิตช่องเนาะ ทุกคนสามารถไปชม คลิปต้นฉบับได้เนาะทุกคน เสียงอาจจะนั่นแน่หน่อยนึงเพราะว่าครูอออยู่โรงเรียนเนาะอยู่หอพัก จุดแลนด์มาร์ค ฮอตฮิต ไม่เลิกในย่านนี้ อลังการมาก โหไปชมนำกันเนาะพร้อมแล้วปะ
พร้อม
ว้าวพร้อมแบบ อันนี้แหละประเทศไทยเด้อเบิ่งเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 29 นะธันวาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ผมจะเดินขึ้นไปบนสกายวอล์กลานใบบัวของ มาบุญครอง MBK นะครับผม หรือว่าแยกปทุมวันนะครับผม ว้าว ติดไฟสีม่วงวันนี้ จริงๆแล้วไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ อยู่ที่การเขาจะเปิดแบบไหนเนาะ มันจะเป็นแบบออโต้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยแต่วันนี้เขาน่าจะ วันที่ผมมาวันนั้นเขายังไม่ติดยังไม่เปิดไฟแบบนี้นะ ว้าวโอ้โหสวยจริง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันครับ ว้าวรถไฟมาแล้ว ว้าวไฟลายธงชาติไทยนะครับสวยมาก จุดเด่นนะ MBK ก็คือจอ LED นี่แหละครับ มีความสวยงามเหมาะกับสกายวอล์กลานใบบัวตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับเปิดไฟสวยงามเลยวันนี้ แสงสีสวยงามตระการตา พร้อมกับลายธงชาติสวยๆนะ นี่คือลายธงชาติไทย ที่ชาวต่างชาติมาทีไรก็ต้องถ่ายรูปณจุดนี้นะฮะ จะได้เห็นลายธงชาติสวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ อลังการ ว้าวนี่คือ ตรงวงกลมนี้ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นถนนนะครับ เปิดไฟสวยงามจริงๆ ด้านนี้ก็จะเป็นสยาม Discovery พูดถูกหรือเปล่า <laughs> Discovery ไม่แน่ใจพูดถูกหรือเปล่านะแต่ว่าก็ตกแต่งไฟสวยงาม ดูนักท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ว้าว <laughs> นักท่องเที่ยวชาวจีน ว้าวนี่เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลยเห็นรถไฟฟ้าวิ่งนะ นักท่องเที่ยว คนจีนเข้ามาเยอะนะฮะเที่ยวเมืองไทยไม่ขาดสาย คนไหนที่เคยเข้ามาเที่ยวนะครับเมืองไทยนี่ก็คือจะไปกลับบ้านไปนี่ก็จะไปบอก เพื่อนพี่น้องนะฮะว่าที่เมืองไทยสวยงามนะครับ วัฒนธรรม มีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ สวยงามไม่พอผู้คนก็ใจดีอาหารก็อร่อยนะครับ นักท่องเที่ยวที่เคยมาก็จะมาโปรโมทนะครับถึงกลับไปบ้านเขาพูด10 วันก็ไม่จบนะฮะ เพราะว่าที่นี่เมืองไทย กลับไปก็ต้องชวนเพื่อนมาอีกรอบ2รอบ3แน่นอนนะครับผม เพราะว่าที่นี่นะก็ทำสวยเหมือนกันนะครับผม หลายๆที่นะฮะในเมืองกรุงเทพ จุดแลนด์มาร์คต่างๆไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ทำเอาฝรั่งต่างชาตินี่ตะลึงไปเลย ตะลึงตึงๆเลย นี่มาทั้งครอบครัวเห็นไหมครับชาวต่างชาติมาทั้งครอบครัวเลย ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ น้องๆอันนี้ฮะชาวต่างชาตินี่กลับบ้านไปก็ไปคุยให้เพื่อนฟังนะว่าเมืองไทยฉันไปแล้วนะเดี๋ยว ฉันมีโอกาสโตขึ้นฉันจะไปอีกรอบ ก็ได้ โปรโมทนะครับ ทีนี้ก็พอโตขึ้นมาก็ชวนเพื่อนมา ชวนเพื่อนมาเที่ยวเมืองไทย รับรองว่าติดใจแน่นอนนะครับ โหรถไฟวิ่งไม่ขาดสายเลยนะฮะ วันเขาดาวนะจะมี BTS นี่จะวิ่งถึง ตี 2เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ เขาดาวกันเต็มอิ่มนะฮะ จะมีวิ่งถึงตี 2นะฮะประมาณตี 2จะได้กลับบ้านกันสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม
ไปกลับรอบสบาย
สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ประดับประดาไฟอย่างอลังการ ว้าว
ที่ไหนอะ
ว้าวสวยมากครับ ว้าวโอ้โหอลังการจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็น วันจันทร์เนาะ วันที่29นะ ถ้าถึงวันเข้าดาวจะขนาดไหนท่านผู้ชม ผู้คนก็กระจัดกระจายกันไปแต่ละที่นะครับ มีหลายที่นะฮะที่จัดเข้าดาว จัดเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ ไม่ว่าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่า ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะฮะ ก็จะมีการจัด เขาดาวกันนะฮะ นี่โอ้โหนั่งดูจอทีวีเลยนะชาวต่างชาตินะครับชาวจีน โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เบิ่งจนเพลินเลยนนหมด เห็นยังแดอยู่ในหัน
เห็นรถคือว่าหลายแท้อาจารย์
โอ้วันนั้นยังบ่ไล่เถื่ออยู่ในคลิปหันถ้าไปเห็นตัวจริงแล้วบางคลิปแม่โห รถน่ะหลายแท้หลายว่าเนาะอยู่ประเทศไทยนี่รถยอมรับว่ารถก็หลายคนก็หลาย เป็นอะไรเห็นอยู่ในคลิปหันม่วนบ่เป็นตาม่วนบ่
เห็น ม่วนอาจารย์เห็นอัน ตัวยาวๆไปทางรถมันหยัง
เห็นหยัง ตัวยาวๆไปทางรถแล้วไปเทิงรถหั่น
โดย
แล้วมันไปได้หั่น
โดย
อันนั้นเขาเอิ้นว่ารถไฟรถไฟลอยฟ้า งึดบ่งงบ่ว่ารถไฟลอยฟ้าเฮ้
งง น้อง น้องเบิ่งน้องตะลึงเลย
โอ้โหเบิ่งแล้วตะลึงเลยเอ๊ะมันไม่หยังคือว่ายาวๆแล้วว่าไปลุดๆอยู่เนาะ
โดย
แล้วไปเทิงอัน รถอยู่ลุ่มอีกเนาะ โอ้
โดย
นนท์ก็เลยตะลึงงงเลยแม่น่ะ
โดย
อันนั้นเขาเอิ้นว่ารถไฟลอยฟ้า ลอยฟ้า เป็นหยังรถจึงลอยฟ้าได้เนาะนนท์เนาะ ตอนนั้นแม้แต่ครูอ๋อเองก็ยังตะลึงยังงงอยู่เนาะ คืออานนท์นี่แฮงไปไกลเลยแหละ เห็นไฟแสงสีเห็นอัน หูหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันนั้นตอนกลางคืนนนท์ถ้าว่าตอนกลางเว้นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนกลางคืนงามบ่
งาม มีหลายสี
เมีย โอ้งามมีหลายสีอันนั้นคือ ทุกคนคอมเมนต์บอกอานนท์เด้อเนาะ แล้ว นนท์เห็นมีหลายสีแล้วนนท์แบบมีความคิดเห็น นนท์เห็นประเทศไทยแล้วนนท์มีความคิดว่าอยากไปบ่
อยาก
อยากไปเห็นกับตาบ่
อยากไปเห็นกับตาน้องนะ
อ๋ออยากไปเห็นกับตาเห็นอยู่ในคลิปนี่บ่พอใจยังแบบบ่อยากเชื่อว่ามีจริงคิดว่าเป็นโลก AI พอนนท์ คิดว่า บ่น่าจะมีนะอยู่ในโลกนี้คือจะเป็นอันโลกการ์ตูนโลก AI อยู่เนาะ
โดย
บ่คิดว่ามันจะมีอันอยู่ในโลกเฮานั่นแหละความเจริญของประเทศไทยเมืองไทยที่ว่าติดกับประเทศลาว เนาะ อันนี้รถไฟลอยฟ้าเนาะอยู่บ้านเฮายังบ่มีเนาะรถไฟลอยฟ้า แล้วก็น้องอานนท์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะทุกคนแล้วก็ให้น้องอานนท์ได้เบิ่ง ความเจริญของประเทศไทยความเจริญบ่จำเป็นต้อง รอชมชาติหน้าเนาะได้ชมชาตินี้อยู่ที่ประเทศไทยเนาะทุกคน นี่ให้น้องอานนท์ได้ reaction นะได้เบิ่งคลิป ที่ว่า ความเจริญของประเทศไทยเมืองไทยเนาะเป็นแนวใด แล้วนนท์จะได้กลับไปเล่าไป เล่าให้แม่ฟังเนอะ
โดย
ไปเล่าให้แม่ฟังแล้วก็ถามแม่เบิ่งว่าแม่บ่อยากไป บ่ประเทศไทยบ่อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยบ่เนอะ แล้วก็เดี๋ยวถ้านนท์เซ็งแล้วนนท์กลับบ้านแล้วนนท์ก็ มาเล่าให้แม่ฟังเล่าแม่ฟังแล้วก็ กลับมานี่มาเล่าให้ อาจารย์ฟังได้ว่า แม่อยากไปบ่เนอะ
โดย
เนาะทุกคน คลิปนี้ก็ เนาะประมาณนี้แหละทุกคนสามารถตำหนิติชมครูออได้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออได้เด้อ กดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์หลายๆเนาะทุกคนเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใด ช่วยดันช่องของครูออได้เด้อเนาะครูอรดาสาวบ่อแก้วแล้วก็ช่องหลักก็คือ ครูอรดาเป็นภาษาอังกฤษเนาะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวจะพาน้องอานนท์ไป บ่แม่นน้องอานนท์เลยเนาะให้น้องอานนท์เบิ่งส่ำนี้แต่ว่าถ้าว่าโอกาสหน้าถ้าว่าน้องอานนท์อยากเห็นอีกเดี๋ยวครูโอจะให้น้องอานนท์เบิ่ง คลิปต่อไปอาจจะให้น้องเจนกับน้องพิมพ์เนาะอยากฝึกให้น้องเจนกับน้องพิมพ์ ได้ reaction ให้เป็นเนาะทุกคนเพื่อว่า ตอนนี้ก็เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะกำลังจะพาน้องๆไปเฮ็ดพาสปอร์ตแต่บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะถ้าลุ้นไปนำกันเนาะทุกคนแล้วก็น้องความฝันของน้องๆคืออยากไปเห็นประเทศไทยหั่นแหละแล้วก็แม่ของครูออก็คือกันอยากไปเที่ยวไทยอยากไปเห็นทะเลว่าซั่น ความฝันของแม่ของครูออแล้วก็ครูออที่อยากให้แม่ไปเห็นประเทศไทยเนาะว่าสิเป็นจริงอยู่บ่เนาะทุกคนลาลุ้น ถ้าลุ้นนำกันเนาะทุกคนโอ้ยความตื่นเต้นของครูออนะทุกคนที่จะได้พาแม่พาลูกศิษย์ไปเที่ยวประเทศไทยคือแบบเว้าจน ผิดๆถูกๆเลยเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ครูออต้องจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครูออต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปต่อไปเด้อสวัสดีค่ะ